อ่ะสองปีวัยทองสองขวบ
พบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์นะ ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่ แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะคะ กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
สองปี ประมาณสักเอ่อหนึ่งปีสองปีนะคะ เราจะเริ่มรู้ว่าลูกทำอะไรได้มากขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่เรารู้ลูกเขาก็รู้ตัวว่าเขาทำอะไรได้มากขึ้น จากเด็กที่เคยนอนมานั่งได้ มากินได้ มาเดินได้ แต่ติดอย่างเดียวเขายังพูดไม่เก่ง เด็กโดยทั่วไปเขาจะเริ่มพูดเก่งอะได้ประมาณสัก สองสาม ปีขึ้นไปนึกออกไหมเขาทำได้ทุกอย่างแล้วเขาอยากพิสูจน์อะฉันทำอันนั้นได้ ฉันทำอันนี้ได้ ฉันปีนนู่นนี่นั่นได้ ฉันเอามีดมาทำกับข้าวได้ แต่ผู้ใหญ่ห้าม เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่อย่านะลูก หยุดนะลูก อย่าเพิ่งทำลูก อย่าปีนลูก อย่าลูก อย่า อย่า จริงไหม จริงไหม จริงไหมอ่ะทำให้เด็กรู้สึกว่าเคลือบแคลงใจว่า ฉันทำได้อะ แต่ทำไมไม่ให้ฉันทำอะ เขาก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่า อยากทำให้พ่อแม่เห็น ฉันทำได้ ฉันทำได้เนี่ย ฉันทำกับข้าวได้ ฉันเอามีดมาสับมือให้ดูเลย อะไรอย่างเงี้ย ฉันปีนได้ เดี๋ยวฉันปีนขึ้นต้นไม้แล้วโดดลงมาให้ดูเลย อะไรอย่างเงี้ย เธอนึกออกปะ เขาอะค่ะทำอะไรได้หลายอย่าง แต่คุณพ่อคุณแม่เองก็ดันไปเบรกเขา คุณพ่อคุณแม่เองก็ดันไปเบรกเขานะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะโชว์ power ว่าฉันทำได้นะ ฉันทำได้จริงๆนะคะ หรือในบางทีค่ะ เราอะเดินผ่านใช่ไหมคะ แล้วลูกเขาอะมีความร้องไห้อยากเอาสิ่งของอ่ะอยากเอาสิ่งของแล้วร้องลงไปแบบกลิ้งกับพื้นนะคะ เรารับมืออย่างไรนะคะ คือในส่วนของตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเด็กบางคนเป็นคนที่เอาแต่ใจนะคะ เด็กบางคนก็เลี้ยงง่าย บางคนก็เลี้ยงยาก ถ้าในกรณีที่เราเจอแบบนี้นะคะ แม่โบบอกเลยว่ามันเป็นเพียงแค่ลูกเขาอะต้องการที่จะสร้างเงื่อนไขนะคะ ต้องการที่จะต่อรองกับคุณเท่านั้นเอง เขาอยากต่อรองว่าเนี่ยฉันอยากได้สิ่งของอันนี้ เอาให้ฉันสิ เอาให้ฉัน แต่คุณก็บอกว่าไม่ลูกของที่บ้านเรามันมีเยอะแล้ว ไม่ต้องเอาก็ได้ ไม่ต้องเอาก็ได้ ไม่ได้ ฉันจะเอา ฉันจะเอา แล้วก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเป็นนางมารร้ายนะคะ ไปกรีดกลิ้งนะคะ อยู่บนพื้น อ้า ต่างๆนานา สิ่งที่คุณแม่จะต้องทำคืออะไร ยืนอยู่ใกล้ๆค่ะโอเคนะ แม่เข้าใจหนูนะลูกนะ แม่คิดว่าหนูก็คงอยากที่จะระบายความรู้สึกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวแม่จะอยู่ใกล้ๆหนูนะ ลูกก็ร้อง แม่ เธอไม่ใช่ไปทำหน้าแบบนางมารร้าย เธอไม่ใช่นะคะ เธอต้องยืนแล้วก็แบบอืมโอเค ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้ลูก อย่าให้มีศีรษะหรืออะไรกระแทก ถ้าตราบใดที่เขาอะค่ะ ยังไม่ได้ไปทำร้ายสิ่งของ ไม่ได้ทำร้ายผู้อื่น คุณยืนนิ่งๆ เด็ก เมื่อเขาไม่ได้รับการตอบสนอง เมื่อเขาไม่ได้รับการแบบโฟกัสเขาจะหยุด เพราะเหนื่อย เขาเหนื่อย เขาก็หยุด เพราะเขาเห็นแล้วว่าไม่ได้ผล วิธีนี้ไม่ได้ผล ไม่ work เลย แล้วเขาจะหยุด ถ้าลูกหยุด คุณแม่ก็บอกว่าโอเค เรียบร้อยแล้วเนาะลูกมางั้นเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันแค่นั้นเองคุณเห็นไหมคะมันคือการตอบสนองแค่นี้ไม่ได้ผิดปกติไม่ได้ทำให้ลูกของคุณเป็นเด็กที่ก้าวร้าวหรืออย่างไรเพียงแค่คุณตอบสนองให้เขารู้ว่าคุณรับรู้คุณเข้าใจนะแต่มันเอาไม่ได้จริงๆอ่าที่บ้านเรามีแล้วนะคะต่อให้หนูต่อรองก็เอาไม่ได้ลูกแต่แม่ไม่ทิ้งหนูนะแม่จะยืนอยู่เป็นเพื่อนหนูหนูหาระบายอารมณ์ความรู้สึกหนูให้เรียบร้อยนะคะพอหนูเสร็จแล้วแล้วหนูตามแม่มานะจบไหมคะจบไหมคะคุณเอาไปปรับใช้กับชีวิตลูกคุณเลยนะคะเนาะ